สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย อุ๋งอิ๋งตลาดแตก <laughs> ตลาดแตกเรื่องหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง บ่มีหยังดอกครับ มีอย่างเดียวที่ตลาดแตก คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮานี่ ขายเสื้อเอง เซ็นให้เอง พร้อมครับพี่น้อง เสื้อหลายเท่าใดก็บ่ว่าครับ คนก็มารุมซื้อ รุมเบิ่ง รุมเลือกแต่ละโตแต่ละโตเนาะ ไผมีคนเอาไปแหน่ 40 โตก็มี ไผแบบแต่ละคนก็เอาไปหลายอยู่เด้ครับพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ละมื้อเนี่ย โอ้โห มื้อนี้แฮ่งคักหลายครับพี่น้องเอ้ย อีหล่าเฮาขายเสื้อเจ้าของว่าซั่นดอก นี่มีรูปเจ้าของ ขายเจ้าของ <laughs> จั่งแม่นน่ะ คนก็รุมหลาย หลายคนก็มาขอมาซื้อ แล้วก็มารุมถ่ายรูปนำเนาะ แม่นว่าหม่องอื่นว่าหลายคักแล้ว หม่องนี้แฮ่งหลายคัก คนแฮ่งไปแล้วก็แฮ่งริมทางนำเนาะพี่น้อง แต่ริมทางนี่คนย่างไปย่างมาจั่งซี้ โอ้ย มันหลายคักเลยครับ ทั้งคนเว้าแล้วก็ทั้งคนซื้อ ทั้งคนเซ็น ขอลายเซ็น ขอซื้อ ซื้อแล้วก็เอาไปเซ็นสิ ในรถ ในกระบะเอ้ย เอาไปวางไอ้หม่องอีหล่าขายเอ้ยจั่งซี้เนาะพี่น้อง ขายคักขายแหน่ ก็มีพวกพ่อแม่ FC บ้านฮักแหละครับ มาซอยขายจั่งซี้นะครับ คนก็เห็นแล้วมีความสุขครับพี่น้อง เห็นอีหล่า คืองงว่า งงหยังฮู้บ่ครับพี่น้อง งงว่าเสื้ออีหล่านี่ คือมีรูปอีหล่าติดนี่ มันขายได้ แปลกบ่ครับพี่น้อง ที่เฮาเคยเห็นเนี่ย นักร้องคนใดก็ตาม ส่วนมากเนี่ยสิเฮ็ดเสื้อแจกเด้ครับพี่น้อง เฮ็ดเสื้อแจก บ่ได้เฮ็ดเสื้อขายครับ แต่นี่อีหล่า เอาชื่อเจ้าของ เอารูปเจ้าของ หน้าตาเจ้าของเนี่ย ไปอยู่ในเสื้อ เฮ็ดให้เสื้อตัวนั้นมีราคาครับ ฮู้บ่ราคาเท่าใดครับ อย่างน้อยก็ราคา 300 350 400 จั่งซี้เนาะ ขายได้ขายดีครับพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่เคยเห็นว่าสิมีเสื้ออีหล่าของชื่ออีหล่าจั่งซี้เนาะ รัตนาภรณ์แบรนด์เนี่ย มันขายได้ขนาดนี้ ผมเห็นแต่ว่าเสื้อมียี่ห้อก็คือยี่ห้อ เช่น ไอ้พวกไอ้ยี่ห้อหลายๆ ยี่ห้อล่ะ ทั่วๆ ไปครับ มันเป็นของยี่ห้อของต่างประเทศจั่งซี้เนาะ นั่นล่ะครับ แบบรองเท้าแบบนั่นน่ะ แอบเสื้อ แล้วราคาก็แพงนะครับ ราคาก็เป็นพันจั่งซี้ นี่บ่ต้องครับ นี่คนเฮาเอง เสื้ออีหล่า หน้าตาอีหล่า ขายได้ ขายดี ขายจนบ่น่าเชื่อว่ามันสิขายได้ขนาดนี้ ผมน่ะก็เบิ่งแล้วก็ผมก็คิดว่า เออ นี่แหละครับพี่น้อง ผมเชื่อว่ามื้อใดนี่ หนัง คายอ้อเนี่ยที่ว่าสิออกที่กำลังถ่ายทำนี่แล้วสิออกโรงมือสิเข้าโรงมือเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมเชื่อว่าจังใดก็ล้านแตะไอ้เป็นร้อยล้านเป็น500ล้านแท้ดีๆเป็นพันล้านครับพี่น้อง เพราะหยัง FC อยู่หมู่สู่หม่องครับพี่น้อง FC สู่หม่องต่างประเทศเอ้ยในเมืองไทยเอ้ยจังซี้เนาะ จังใดถ้าเบิ่งอ่ะต่างประเทศก็ต้องเอาออกไป ถ่ายไปฉายนำล่ะครับผมเชื่อมันเป็นจังซั่นครับพี่น้อง จังใดก็ถ้าเบิ่งเนาะถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันไปนะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นคือเฮาคิดเฮาว่าบ่เนี่ยขนาดผมเว้าเนี่ยนะผมก็แนมเบิ่ง ที่ในโทรทัศน์เนี่ยที่ว่ามีอีหล่ากำลังขายเสื้ออยู่นี่ ก็มีแต่คนซื้อไปแล้วก็ไปให้เซ็นเสื้อขอลายเซ็นจังซี้อีหล่าก็ทั้งขายทั้งเซ็นเสื้อให้ทั้งอิหยังจังซี้เนาะเบิ่งแล้วโอ้มีความสุขครับพี่น้อง คือ เสื้อเนี่ยอีหล่าใส่มื้อนี้ก็อีหล่าใส่ก็สีแดงเนาะครับพี่น้องเนาะสีแดงงามงามเบิ่งแล้วผมแนมเบิ่งแล้วก็ อีหล่าก็คือทำนองว่าอีหล่าผิวขาวนำนะครับพี่น้อง อีหล่าก็ผิวขาวนำเป็นหยังถึงผิวขาวก็นั่นล่ะครับไปเป็นพรีเซนเตอร์กังนัมคลินิกล่ะครับเป็นไอ้ที่กิน ไอ้ กินไอ้นั่นแหละครับกินที่ว่าเขาขายคือกันนั่นแหละครับ เบิ่งกินแล้วก็มันก็ขาวเนาะ กิน โอ้ผมก็จำบ่ได้จำชื่อมันบ่ได้ครับบ่ผมก็บ่ได้เตรียมการไว้เลยผมเว้าแบบเพียวๆเลยครับผมบ่ได้เตรียมการเพราะว่าคือแต่ละมื้อเนี่ยผม ถ่ายผมเองเนี่ยผมบ่ได้เตรียมการหยังเลยครับพี่น้องผมเว้าแบบสดๆเลยแบบเว้าแบบซื่อๆแบบบ่มีว่าสิเขียนนั่นสคริปต์นั่นสคริปต์นี้บ่มีครับเว้าแบบตรงๆเลยเว้าแบบสบายๆ เว้าไปตอนนี้ผมเบิ่งเนี่ยโอ้มันเห็นอีหล่าใส่เสื้อแดงมันงามคักครับ โอ้ย้านผมสิเอาเสื้อแดงนำอยู่นี่ เดี๋ยว ผมว่าผมสิไปวันที่25ถ้าเบิ่งว่า ลูกสิว่าจั่งใดลูกสิอยู่ได้บ่ผมก็สิไป ตามหา เบิ่งนั่นล่ะถ่ายรูปอีหล่านั่นล่ะ จั่งใดก็ ขอติดตามแท็กซี่หลงทาง Channel แหน่เด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel ให้จั่งใดก็ติดตามให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องคอยติดตามคอยเบิ่งคอยแยงกันแหน่นี่ก็ผมแนมไปก็เห็นหมู่อยู่นั่นน่ะรุ่นน้องที่อยู่ในกลุ่มนำกันน่ะ ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยผมก็ว่าผมก็อยากได้เสื้อสีฟ้าเนี่ยแหละครับพี่น้อง ผมสิอาจสิ จั่งใดอาจสิไปซื้อเสื้อสีฟ้ามาใส่สักโต ชอบเสื้อสีฟ้าครับพี่น้อง จั่งใดก็ คอยติดตามคอย เบิ่งคอยแยงกันแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อก็ เบิ่งอีหล่าแล้วก็ มีความสุขเนาะที่เฮ็ดเห็นอีหล่าขายเสื้อขายหยังจั่งซี้เนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็คนก็ หลายพอประมาณครับก็เดี๋ยวดึกๆก็คงสิหลายกว่านี้อยู่ดอกผมว่าจังใดก็ถ้าเบิ่งค่าติดตามกันไปเนาะคอยเบิ่งคอยแย่งกันไป จังใดก็เฮาก็ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วจังใดก็พ่อๆแม่ๆทุกคนก็ ขอให้มีความสุข อย่าให้มีทุกข์เด้อครับจังใดก็ให้มีความสุขกันทุกคนสุขสุขคน มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับเว้าหลายก็สิเขาสิว่าจมแห่จมบ่นดุ <laughs> มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ โอ้ยจังไดเนาะพี่น้อง